สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานทีเด็ดหมาสามหัว มีบทวิเคราะห์ฟุตบอลมาฝากถึง ห้า คู่ด้วยกันครับ จะเป็นฟุตบอลที่เตะกันในวันเสาร์ที่ สามสิบ พฤษภาคม และเป็นฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันทั้งหมด โดยจะมี สี่ คู่ แข่งพร้อมกันในเวลา สองทุ่มครึ่งครับ และคู่สุดท้ายในเวลา ห้าทุ่มครึ่งครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกจะเป็นแฮร์ธ่าเบอร์ลินพบเอาก์สบวร์ก ทั้งสองทีมแม้จะอยู่ในอันดับใกล้ๆกันในลีกนะครับ แต่ฟอร์มของแฮร์ธ่าเบอร์ลินในปัจจุบัน หากไม่ดูตารางเรียกว่าอย่างกับทีมลุ้นแชมป์เลยทีเดียว ต้องยอมรับว่าผลงานภายใต้กุนซือใหม่ทำได้ดีจริงๆ สาม นัดหลังกลับมาเตะชนะไป สอง และเสมออาร์แบไลซิกในเกมล่าสุดอย่างสนุกสูสี ทางด้านเอาก์สบวร์กชนะเสมอแพ้มาอย่างละเกม โดยเกมที่ชนะก็เป็นการถล่มทีมฟอร์มห่วยแตกอย่างชาลเก้มา สามประตูต่อศูนย์ ส่วนในนัดล่าสุดนั้นทำได้เพียงเสมอกับบ๊วยอย่างพาเดอร์บอร์นในบ้านของตัวเองซะด้วยแบบไม่มีสกอร์ รูปเกมเรียกได้ว่าจืดชืดยังกับซาลาเปาไม่มีไส้ ดังนั้นเกมนี้ยังไงก็ให้แฮร์ธ่าเบอร์ลินที่น่าจะจัดเต็มก่อนจะต้องมีคิวเจอกับทีมหัวตารางในช่วงท้ายฤดูกาลครับ คู่ที่สองจะเป็นคู่ระหว่างไมนซ์ศูนย์ห้ากับฮอฟเฟนไฮม์ คู่นี้เจ้าบ้านกำลังลุ้นหนีตกชั้น ส่วนทีมเยือนกำลังลุ้นไปเล่นบอลยุโรปครับ ทางด้านไมนซ์ท่าทางจะไม่ค่อยดีซะแล้ว หลังโดนทีมในโซนตกชั้นจี้ตูดมาเหลือแค่แต้มเดียว โดย สาม เกมหลังกลับมาจากพักเบรกยังไม่ชนะใครเลยเสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ส่วนทางด้านฮอฟเฟนไฮม์ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หลังเกมแรกแพ้แฮร์ธ่าเบอร์ลินมา ศูนย์ ประตูต่อ สาม ต่อด้วยเสมอกับบ๊วยอย่างพาเดอร์บอร์น และยังดีที่เกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะโคโลนไปได้ทำให้โอกาสไปเล่นบอลยุโรปยังพอมีอยู่ครับ โดยฟอร์มการเล่นของทางเจ้าบ้านนั้นหากไม่นับนัดที่โดนไลป์ซิกบุกมาถล่มก็ถือว่าไม่ได้แย่ แต่อาจจะเพราะคู่แข่งของพวกเขาเหลือ สิบ คนตั้งแต่ครึ่งแรกนั่นเอง ส่วนทีมเยือนรูปเกมยังผีเข้าผีออก เอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้ครับ ดังนั้นเกมนี้เชื่อว่าน่าจะจบลงด้วยผลเสมอ เพราะทางไมนซ์ก็น่าจะดิ้นสุดชีวิตเพื่อหนีตกชั้นเช่นกัน ส่วนฮอฟเฟนไฮม์ยังเชื่อใจไม่ได้มาก เกมที่แล้วอาจจะโชคดีที่คู่แข่งเหลือ สิบ คนตั้งแต่ยังไม่ผ่านครึ่งชั่วโมงคู่ต่อมาจะเป็นเกมระหว่างชาลเก้ ศูนย์สี่ เปิดบ้านรับแวร์เดอร์เบเมนครับ หากดูผลงานของแต่ละทีมหลังจากกลับมาจากพักเบรกโควิด เจ้าบ้านน่าจะเป็นทีมที่ฟอร์มกระจอกที่สุดในลีกแล้วครับ ด้วยผลงานแพ้รวดทั้ง สาม นัด แถมฟอร์มการเล่นก็ห่วยเหมือนดูบอลกีฬาสีในประเทศยังไงอย่างนั้นเลย ส่วนทีมเยือนเริ่มมีลุ้นเล็กๆในการลอดตกชั้น หลังจาก สอง เกมล่าสุดเก็บไปได้ถึง สี่ คะแนน แถมเกมนัดนี้ก็จะได้พักมากกว่าเจ้าบ้านถึง หนึ่ง วันเต็มๆครับหากดูจากชื่อชั้นและอันดับในตารางอาจจะมองว่าทางชาลเก้ ศูนย์สี่ เหนือกว่า แต่ถ้าวัดจากฟอร์มการเล่นในปัจจุบันแนะนำว่าอย่าเพิ่งเชื่อใจทางด้านราชันสีน้ำเงิน ดังนั้นแล้วเชื่อว่าทีมเยือนน่าจะมีแต้มดีไม่ดีอาจจะชนะได้อีกด้วย เพราะช่วงนี้ทางเจ้าบ้านอาการหนักจริงๆครับ ซึ่งเกมนี้ทางชาลเก้อาจจะกลับมาชนะก็ได้ แต่ถึงยังไงขอพักไว้ก่อน หากฟอร์มการเล่นของทางชาลเก้ดีขึ้นค่อยว่ากันอีกทีครับ ดังนั้นเอียงใจไปทางเบรเมนครับผมคู่สุดท้ายของช่วง สองทุ่มครึ่งจะเป็นวอล์ฟบวกเจอกับแฟรงก์เฟิร์ตครับ ฟอร์มระยะหลังของสองทีมนี้ก็เรียกว่าต่างกันราวฟ้ากับเหว เจ้าบ้านเกมในลีก เก้า นัดหลังชนะ ห้า เสมอ สาม แพ้แค่นัดเดียวเท่านั้น แถมล่าสุดบุกถล่มทีมฟอร์มแรงอย่างเลเวอร์คูเซ่นถึงไบอารีนาสี่ประตูต่อหนึ่งทางด้านทีมเยือน หก เกมหลังเสมอ หนึ่ง แพ้ ห้า โดยนัดล่าสุดเกือบแพ้คาบ้านแต่สามารถตามตีเสมอไฟรบวกได้ในช่วงท้ายเกม สาม ประตูต่อสาม แถมฟอร์มการเล่นเกมเยือนก็สุดห่วยอีกด้วย ชนะยามออกไปเล่นนอกบ้านเพียงแค่ สอง นัดเท่านั้นเองในฤดูกาลนี้ ด้านความพร้อมของผู้เล่นก็ถือว่าพอๆกันครับ ขาดตัวหลักแค่ทีมละหนึ่งคนเท่านั้น ดังนั้นเกมนี้ว่ากันตามเนื้อผ้าแล้วให้ทางเจ้าบ้านทั้งใจครับแถมเกมแรกที่เจอกันในบ้านของแฟรงก์เฟิร์ตก็เป็นทางโวล์ฟบวกเนี่ยแหละครับที่ยัดเยียดความปราชัยเกมแรกในถิ่นให้กับทางอินซีแดงดำ หากใครจะเสี่ยงกับแฟรงก์เฟิร์ตก็มีลุ้นอยู่เล็กๆนะครับเพราะเกมล่าสุดที่เสมอกับไฟรบวกนั้นก็สามารถเล่นได้อย่างดุดันแต่นั่นก็เป็นเพราะว่าเป็นการเล่นในบ้านครับซึ่งแฟรงก์เฟิร์ตเคยทำได้ดีมาก่อนในช่วงต้นฤดูกาลนั่นเอง มาถึงคู่สุดท้ายของคืนวันเสาร์นะครับจะเป็นเกมระหว่างจ่าฝูงอย่างบาเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านพบกับฟอร์ทูน่าดุสเซลดอร์ฟหากจะพูดกันสั้นๆใครบ้างจะกล้าสวนบาเยิร์นในลีกเยอรมันดังนั้นก็ตามนั้นแหละครับเพราะไม่ว่ามองมุมไหนทางเจ้าบ้านก็เหนือกว่าพอสมควรแต่ก็ต้องระวังดุสเซลดอร์ฟกำลังมีแรงฮึดในการหนีตกชั้นอยู่พอดีหกเกมหลังสุดในลีกไม่แพ้ใครเลยชนะสองเสมอสี่แต่ก็เป็นการเจอกับทีมครึ่งตารางล่างเกือบทั้งสิ้นครับแถมทางเสือใต้ได้พักมามากกว่าหนึ่งวันเต็มๆด้วยรวมถึงสัปดาห์หน้าก็จะไม่มีเกมกลางสัปดาห์อีกดังนั้นเกมนี้น่าจะจัดเต็มใส่ทีมเยือนก่อนจะพักกันเต็มๆหนึ่งสัปดาห์ครับเพื่อเตรียมทีมลงเล่นบิ๊กแมตช์กับทีมไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นในวันเสาร์หน้าครับผมและอย่าลืมถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่อยากพลาดบทวิเคราะห์ฟุตบอลเด็ดๆแบบนี้แล้วกลับมาพบกับบทวิเคราะห์ฟุตบอลโดนๆโดยทีมงานทีเด็ดหมาสามหัวในครั้งต่อไปครับผมแต่ก่อนจากกันรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ